ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าให้ปฏิภาณ อายุงเดติ ให้อายุ วันนังเดติ ให้วันนะ สุขังเดติ ให้สุขบลังเดติ ให้พละ ปฏิภาณังเดติ ให้ปฏิภาณ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่า ให้ฐานะห้า แก่ปฏิฆาหก โภชนังภิกขเวดดะมาโน ดายโก ปฏิฆาหกานัง ปัญจฐานานิเดติ ในสุดนี้ทรงเพิ่มปฏิภาณ ท่านว่า หมายถึงฉลาดผูกปัญหา และแก้ปัญหา ผู้ให้ทานชื่อว่า ให้อายุแก่ผู้รับ เพราะผู้รับบริโภคแล้ว ย่อมมีอายุดำรงอยู่ ผิวพรรณย่อมเปล่งปลั่ง เป็นสุขทั้งกายใจ บ่เป็นทุกข์เพราะความหิว เกิดเรี่ยวแรงพละ กระทำภารกิจ กายที่สมบูรณ์ย่อมมีผลต่อจิตใจ และความปราดเปรื่องของสติปัญญาด้วย บัวอาศัยซึ่งน้ำป่าเพิงวังตม ไพร่กับนายกับเพิงกันโดยด้าม อันบ่เสือสางสร้างกวงฟ้านอาศัยป่า ป่าก็อาศัยสัตว์สิ่งหาย จึงหนาแน่นมืดมุ่ง เฮาอาศัยซึ่งบ้านบ้านกะเพิง บุญเฮา คันหากเฮาหนีเสียสิเกิดเป็นดงไม้ คันเฮาหนีไกลบ้านเฮือนซานสิเป็นป่า บ้านสิเป็นเล่าเหือเครือสิเกี่ยวมืดมุ่ง เฮาอาศัยพวกพ้องน้องนุ่งสหายเก๋อ เขาก็อาศัยเฮาจึงเป็นเมืองบ้าน คนหากอาศัยด้วยดอมคนเป็นหมู บ่มีไผอยู่ยั่ง ท่อนท่อผู้เดียวได้แล้ว แต่ว่าคนเฮาเกิดมาย่อมต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เหมือนบทก่อนที่ว่าเสือพีเพราะป่าปกและป่ารกเพราะเสือยังดินเย็นเพราะหญ้าบังและหญ้ายังเพราะดินดีของลอหกพี่น้อง